แล้ววันไหนเด็กเข้าไปจะให้ไปดูที่เป็นแต่เป็นน้อยมาก
หายเลย อืม
น้อยมากที่เป็น
น้อยมากครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือทำตัวนี้มานี่คือพี่ก๊อฟก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเรื่องเชื้อราค่อนข้างที่จะลดอาการปวดหัวลงได้เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมก็เดี๋ยวจากนี้พี่ก๊อฟก็จะเอาไปใส่เนี่ยครับน้ำ2 ลิตรที่ผสมแล้วก็ไปใส่ถัง
ใช่ ใช่ครับ
1,000 ลิตรนะครับผม
แล้วก็จะฉีดเข้าโคนต้นลงดินโคนต้นอะไรครับอาจจะระยะต้นโคนขึ้นไปถึง80
อันนี้ อืม
เซนติเมตรหนึ่งเงี้ยแล้วก็ช่วยเขา
ครับ อ๋อเดี๋ยววันนี้ก็ได้เห็นนะครับผมคลิปนี้
ครับ
ครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูพี่ก๊อฟผสมกันนะครับ ต้องกรองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะถ้าไม่กรองมันจะมีเศษอาหารหมูครับที่เรามาเป็นเชื้อของจุลินทรีย์อ่ะ
อ๋อ ครับผม
มันก็จะลงไปด้วยหรือมันจะไปอุดตัน หัวดูดของเรา